สวัสดีกัลยาณมิตรที่รักทุกท่านครับ วันนี้ช่องธรรมะสร้างสุขขอพาทุกท่าน มาร่วมเปิดใจพูดถึงสิ่งที่หลายคนอาจกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ ความสิ้นหวังและการหมดพลังในชีวิต มีบางช่วงของชีวิต ที่เรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเงียบงัน ความสุขหายไป เหมือนทุกสิ่งถาโถมเข้ามาพร้อมกัน เราพยายามเท่าไหร่ก็ไม่เห็นทางออก เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจ และบางครั้งเราก็เผลอถามตัวเองว่า เรายังจะเดินต่อไปทำไม ความสิ้นหวังไม่ใช่เรื่องแปลกครับ มันคือสัญญาณว่าหัวใจของเรายังรู้สึก ยังมีความหวังเล็กๆ ที่อยากให้ชีวิตดีขึ้น เพียงแต่ในตอนนี้ มันอาจหล่นหายไปชั่วคราว และในยามที่ทุกอย่างดูมืดมน บางคนเริ่มหันกลับมาพึ่งพา พลังศรัทธา พลังแห่งความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นการภาวนา สวดมนต์ หรือเพียงแค่หลับตาแล้วบอกตัวเองว่า ยังมีสิ่งดีๆ รออยู่ข้างหน้า เพราะแท้จริงแล้ว พลังแห่งความเชื่อ คือพลังงานชีวิตที่เปลี่ยนความมืดให้กลายเป็นแสงได้ เมื่อเราเชื่อในสิ่งดี เราจะเริ่มดึงดูดพลังดี เมื่อเรามีศรัทธาในความดี พลังจักรวาลก็จะค่อยๆหมุนเข้ามาหาเรา เหมือนแสงอาทิตย์ที่ค่อยๆละลายหมอกในใจ ให้จางลงทุกครั้ง ที่คุณหมดแรง ลองหยุดพัก สูดลมหายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันยังมีโอกาส ฉันยังมีพลัง ฉันยังมีชีวิตที่งดงามรออยู่ ศรัทธาไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่คุณเริ่มเชื่อว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้ พลังชีวิตจะเริ่มกลับมาอย่างช้าๆ และคุณจะเห็นทางเดินใหม่ที่สดใสกว่าเดิม เพราะในทุกความสิ้นหวัง ยังมีแสงแห่งความหวังซ่อนอยู่เสมอ เพียงแค่คุณไม่ดับศรัทธาในหัวใจ และหากวันนี้คุณกำลังต้องการกำลังใจ ขอให้ช่องธรรมะสร้างสุข ได้เป็นพื้นที่เล็กๆ ที่คอยส่งพลังบวกให้คุณ เติมแรงใจ เติมศรัทธา และชวนให้เรากลับมารักชีวิตอีกครั้ง หากเรื่องราวนี้ถูกใจคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะเยียวยาหัวใจ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ว่า ความสิ้นหวังไม่ใช่จุดจบ ตอนนี้เราจะมาพูดถึง พลังแห่งความเชื่อ สิ่งที่สามารถดึงดูดพลังงานดีๆ เข้ามาในชีวิตของเราได้ ในโลกนี้ทุกสิ่งคือพลังงานครับ ทั้งคำพูด ความคิด ความรู้สึก สิ่งที่เราส่งออกไป คือสิ่งที่เราจะได้รับกลับมา หากเราคิดในแง่บวก พูดในสิ่งดีๆ และเชื่อว่าชีวิตเรากำลังดีขึ้น จักรวาลจะเริ่มสั่นสะเทือนในความถี่เดียวกับความเชื่อนั้น และค่อยๆดึงดูดเหตุการณ์ดีๆ ผู้คนดีๆ และโอกาสที่เหมาะสม เข้ามาหาเราโดยไม่รู้ตัว นี่แหละครับ ที่หลายคนเรียกว่า กฎแห่งแรงดึงดูด หรือในทางธรรมะก็คือ กรรมดีดึงผลดี เพราะเมื่อใจเราสว่าง สิ่งที่อยู่รอบตัวก็จะเริ่มเปล่งแสงตาม เหมือนจุดเทียนในห้องมืด แม้แสงเล็กน้อย ก็สามารถไล่ความมืดออกไปได้ทั้งหมด การดึงดูดพลังบวกไม่ใช่เรื่องไกลตัว เริ่มได้จากสิ่งเล็กๆในแต่ละวัน เริ่มจากการขอบคุณ ขอบคุณสิ่งดีๆที่มีอยู่ ขอบคุณตัวเองที่ยังสู้ และขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโต ลองยิ้มให้ตัวเองในกระจกทุกเช้า สวดมนต์ก่อนนอน ภาวนาคำว่า ขอให้ใจฉันสงบ ขอให้ชีวิตฉันพบแต่สิ่งดี พลังเหล่านี้จะค่อยๆสะสม กลายเป็นเกราะแห่งความสุข ที่ปกป้องหัวใจของเราในทุกวัน เมื่อเรามีพลังบวก เราจะไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตของเราเอง แต่ยังสามารถส่งต่อพลังนั้น ให้คนรอบข้างได้ด้วย เพราะความเชื่อที่บริสุทธิ์ คือแม่เหล็กที่ดึงดูดความสุขเข้ามาในชีวิต และเมื่อใจเราสว่าง โลกทั้งใบก็จะสว่างตามไปด้วย เราจะมาพูดถึง พลังแห่งข้าวสาร สิ่งที่ดูเหมือนธรรมดาในชีวิตประจำวัน แต่แท้จริงแล้ว ข้าวสารคือของศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังงานชีวิตซ่อนอยู่ ข้าวคืออาหารหลักของผู้คนในแผ่นดินไทย เปรียบเสมือนหัวใจของชีวิต เพราะข้าวให้ทั้งพลัง กำลัง และความอิ่มเอิบ ในทางความเชื่อโบราณ ข้าวคือสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ และยังเป็นสิ่งที่เทพ ดังนั้น ข้าวสารทุกเมล็ด จึงเปรียบเสมือนพลังชีวิต เป็นตัวแทนของบุญกุศล ความอุดมสมบูรณ์ และพลังบวกจากธรรมชาติ เมื่อเรามีข้าวอยู่ในบ้าน เชื่อกันว่าเรากำลังเก็บรักษาพลังชีวิตเอาไว้ ไม่เพียงแต่ทำให้บ้านมีอาหารอุดม แต่ยังเป็นการดึงดูดพลังงานดีๆ เข้ามาหล่อเลี้ยงให้คนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุข ข้าวสารกับพลังงานบวกในศาสตร์พลังงานและความเชื่อแบบโบราณ เชื่อว่าข้าวสารมีพลังงานในรูปของธาตุดินและธาตุน้ำ ซึ่งเป็นพลังแห่งความมั่นคงและการงอกงาม เมื่อเรานำข้าวสารมาวางไว้ในที่ที่เหมาะสม จะช่วยปรับดุลพลังงานในบ้าน ให้เกิดความสงบ ร่มเย็น และเรียกโชคลาภเข้ามา ข้าวสารที่สะอาด ใหม่ มีกลิ่นหอม จะดึงดูดพลังชีวิตใหม่ๆ แต่ถ้าข้าวสารในบ้านเริ่มเก่า ฝุ่นจับ หรือแฉะอับ ถือว่าเป็นพลังที่เริ่มหม่นหมอง ควรเปลี่ยนใหม่ เพื่อให้พลังแห่งความอุดมคงอยู่ ตำแหน่งที่ควรวางข้าวสาร เพื่อดึงดูดพลังชีวิตและโชคลาภ หนึ่ง วางไว้ในห้องครัว หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้าน ทิศนี้เป็นทิศแห่งความมั่งคั่งตามหลักฮวงจุ้ย หากวางข้าวสารไว้บริเวณนี้ จะช่วยดึงดูดพลังเงินทองเข้ามา เสริมให้คนในบ้านทำมาค้าขึ้น มีรายได้ไม่ขาดมือ สอง ภาชนะใส่ข้าวสาร ควรเป็นของใหม่ หรือภาชนะที่สะอาด เช่น โอ่ง กระปุกเซรามิก หรือภาชนะปิดฝาได้ ห้ามปล่อยให้ฝุ่นจับ หรือเปิดทิ้งไว้โดยไม่ปิดฝา เพราะถือว่าเป็นการปล่อยพลังชีวิตให้เรี่ยไหล สาม ใส่เหรียญเงินหรือเหรียญทองลงไปในข้าวสารเล็กน้อย ความเชื่อโบราณกล่าวว่า เหรียญเปรียบเสมือนพลังทองคำแห่งโชคลาภ เมื่ออยู่รวมกับข้าวสาร จะเสริมพลังให้เงินทองหมุนเวียนดี และยังเป็นสัญลักษณ์ของข้าวมีเงินหรือเงินไม่ขาดข้าวไม่หมด สี่ วางภาชนะข้าวสารให้สูงกว่าพื้น ไม่ควรวางใต้เตา หรือใต้โต๊ะ เพราะเชื่อว่าข้าวเป็นของสูง การวางไว้ต่ำเกินไป หรือใกล้ของร้อน จะทำให้พลังแห่งความอุดมเสื่อมลง ห้า ตั้งใจอธิษฐานก่อนปิดฝากระปุกข้าวสาร กล่าวเบาๆด้วยใจสงบว่า ขอให้ข้าวสารนี้นำพาความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความร่ำรวย และความสงบมาสู่บ้านนี้ คำพูดนี้จะเป็นเหมือนมนต์พลังงานดีที่ส่งคลื่นแห่งศรัทธาออกไปสู่จักรวาล เคล็ดลับเสริมพลังชีวิตด้วยข้าวสาร ในบางพื้นที่ของไทย เช่น ภาคเหนือและอีสาน มีความเชื่อว่า หากนำข้าวสารใส่ถุงผ้าเล็กๆ แล้ววางไว้ใกล้ประตูบ้าน หรือพกติดตัวในวันสำคัญ จะช่วยเสริมโชคลาภ ป้องกันสิ่งไม่ดี และดึงดูดความสุขเข้ามา อีกเคล็ดหนึ่งที่นิยมกันมาก คือการโปรยข้าวสารในตอนเช้าวันแรกของปี หรือวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ พร้อมอธิษฐานว่า ขอให้ชีวิตนี้ไม่อดอยาก มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ถือว่าเป็นการเปิดพลังรับโชค และเชิญพลังจักรวาลเข้ามาในบ้าน ข้าวสารไม่ใช่แค่ของกิน แต่คือเครื่องมือแห่งความศรัทธา เพราะข้าวทุกเมล็ดมีชีวิต มีพลังงานที่ซึมซับ
คำอธิษฐานของเรา หากเราดูแลข้าวด้วยใจที่เคารพข้าว ก็จะตอบแทนด้วยความมั่งคั่ง และความสงบในใจ ดั่งคำโบราณที่ว่า บ้านใดมีข้าว บ้านนั้นมีบุญ ข้าวเปลือกหนึ่งเมล็ด คือพรแห่งชีวิต เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้ว ลองหันกลับมามองกระปุกข้าวสารในบ้านของเรา อาจจะไม่ใช่เพียงแค่ของใช้ในครัว แต่คือเครื่องย้ำเตือนว่า เรายังมีชีวิต ยังมีพลัง และยังมีศรัทธาที่จะเริ่มต้นใหม่ในทุกวัน มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของพิมพ์ หญิงสาววัยทำงานในกรุงเทพที่ต้องเจอกับความเครียดทุกวัน ทำงานที่หนัก เจ้านายที่กดดัน และชีวิตที่เหมือนวนเวียนอยู่กับความเหนื่อยล้า จนบางวัน เธอรู้สึกเหมือนหมดพลัง แม้แต่จะลืมตาตอนเช้า วันหนึ่ง ขณะเลื่อนดูคลิปในโทรศัพท์ เธอบังเอิญเจอคลิปจากช่อง ธรรมะสร้างสุข พูดถึงความเชื่อเรื่องข้าวสารดึงดูดพลังงานบวก เธอจึงลองทำตามด้วยใจเปิดรับ พิมพ์ซื้อตลับแก้วใบเล็กๆมาหนึ่งใบ ใส่ข้าวสารหอมมะลิใหม่ๆลงไปจนเต็ม วางเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญไว้ตรงกลาง แล้วเขียนกระดาษแผ่นเล็กๆว่า วันนี้ฉันขอบคุณทุกสิ่ง และจะดึงดูดแต่พลังดีเข้ามาในชีวิต ก่อนจะวางไว้บนโต๊ะทำงาน มุมขวามือใกล้คอมพิวเตอร์ วันแรก เธอเพียงแค่วางเฉยๆ แต่พอทำไปทุกวัน พิมพ์เริ่มรู้สึกว่าใจตัวเองสงบขึ้น เวลามองเห็นข้าวสารในกระปุก มันเหมือนเตือนใจว่า ชีวิตเรายังมีสิ่งดีอยู่ เธอเริ่มพูดดีขึ้น ยิ้มง่ายขึ้น งานที่เคยติดขัดก็เริ่มคลี่คลาย เพื่อนร่วมงานที่เคยห่างเหิน กลับมาพูดคุยด้วยความอบอุ่น พิมพ์เล่าว่าข้าวสารในกระปุกเล็กๆใบนั้น กลายเป็นเครื่องเตือนใจให้เธอไม่หมดศรัทธาในตัวเอง และทุกครั้งที่มองเห็นมัน เธอรู้สึกเหมือนกำลังดูดพลังดีๆเข้ามาเติมในหัวใจ ข้าวสารของพิมพ์อาจดูเล็กน้อย แต่แฝงไว้ด้วยพลังศรัทธา และความเชื่อในสิ่งดี จนกลายเป็นเครื่องดึงดูดพลังชีวิตในทุกเช้า และนั่นคือสิ่งที่ยืนยันได้ว่า เมื่อเราศรัทธาในสิ่งดี พลังแห่งจักรวาลจะศรัทธาในตัวเราเช่นกัน และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของพลังศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นกระปุกข้าวเล็กๆบนโต๊ะทำงานของพิมพ์ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความเชื่อที่ว่างเปล่า แต่คือเครื่องย้ำเตือนว่า พลังงานชีวิตอยู่ในใจของเราเองเสมอ เมื่อเราศรัทธาในสิ่งดี เราจะเริ่มมองเห็นความงามของชีวิตอีกครั้ง เมื่อเราขอบคุณสิ่งเล็กน้อยรอบตัว จักรวาลก็จะเริ่มตอบแทนโดยสิ่งดีๆที่มากขึ้น อย่ามองข้าวสารเพียงแค่เมล็ดเล็กๆ เพราะในแต่ละเมล็ดนั้นคือพลังชีวิตที่หล่อเลี้ยงทั้งกายและใจ มันคือสัญลักษณ์ของความอุดม คือเครื่องหมายของความไม่ขาดแคลน และคือพลังของศรัทธาที่ไม่วันสูญสลาย ในวันนี้ขอให้ทุกท่านที่รับฟังได้หันกลับมาเชื่อในสิ่งดีอีกครั้ง เชื่อในพลังบุญ เชื่อในความดี เชื่อในแสงแห่งศรัทธาที่ยังคงส่องอยู่ภายในหัวใจของเรา ไม่ว่าชีวิตจะเคยผ่านเรื่องหนักหนาแค่ไหน ขอให้เชื่อไว้เถิดว่า ทุกความทุกข์ล้วนเป็นเพียงบททดสอบ ก่อนที่จักรวาลจะส่งของขวัญอันงดงามมาให้เรา และในนาทีนี้ขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกท่าน มีพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยม มีข้าวเต็มถัง มีเงินเต็มมือ มีใจที่สงบเย็น และชีวิตที่อุดมด้วยความสุข ขอให้พลังแห่งศรัทธาในตัวคุณ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทั้งความสำเร็จ ความรัก ความสุข และความมั่งคั่ง ให้ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา คุณได้ยิ้มให้กับชีวิต และรู้ในใจว่า วันนี้ฉันยังมีพลังที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หากเรื่องราวนี้แตะใจคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะสร้างสุข เพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆ ที่จะปลุกพลังในหัวใจคุณในทุกวัน ขอให้ทุกท่านมีชีวิตที่งดงาม มีศรัทธาที่มั่นคง และมีพลังแห่งความสุขที่ไม่มีวันสูญสลาย